รู้ไหมครับ คนรวยประเทศไทยระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐมีทั้งหมด 49 คน แล้วส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพมหานครทั้งสิ้น เท่ากับว่าคน 49 คนเนี่ยมีความรวยตั้ง 1.81 ล้านล้านบาท ในขณะที่ ประเทศไทยมีหนี้ครัวเรือนไทยทะลุคว้าอันดับ 7 ของโลก เป็นเรื่องที่ต้องเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ไม่อยากจะเทียบเคียงกัน แต่ว่านี่คือสภาวะของบ้านเราที่มันเกิดขึ้นจริงๆกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สถาบันวิจัยหุรุนซึ่งผมก็เคยทำ คลิปไปก่อนหน้านี้เขาจัดเกี่ยวกับเรื่องของลำดับมหาเศรษฐีนะฮะที่มีเงินตั้งแต่ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ วันนี้ต้องเอา 37 ก็คือ 37,000 ล้านบาททั่วโลก และพบออกมาว่ามี 20 ประเทศที่มีมหาเศรษฐี 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอาศัยอยู่มากที่สุด เมืองทั่วโลกที่มีมหาเศรษฐี 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอาศัยอยู่มากที่สุด 20 เมืองนะครับทีนี้ไอ้การจัดทั้งหมดตรงนั้นดูแค่เฉพาะประเทศไทย คือประเทศไทยเนี่ยถ้าในแง่เมืองก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับปรากฏว่าอยู่อันดับ 11 จาก 20 ของเมืองที่มีมหาเศรษฐีพันล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ในแง่ของเมือง แต่ถ้าในแง่ของประเทศนะฮะกรุงเทพเนี่ยอยู่อันดับที่ 12 มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าอะไรทราบไหมฮะเพราะว่ามหาเศรษฐี 49 คนที่รวยกันพันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 37,000 ล้านบาท ตัวเลขมันอยู่ในกรุงเทพที่เดียวเลยอ่ะคือ 49 คน ผมถึงถามท่านผู้ชมไงครับว่าระหว่างกรุงเทพกับประเทศไทยก็คงจะเป็นคำถามที่มีคำตอบเหมือนกันก็คือว่ามันน่าจะเหมือนกันถูกไหมครับ เงินร้อน <laughs> คำตอบที่ดีเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับ คนไทยส่วนใหญ่ตอนนี้ เงินเย็นหรือเงินร้อนครับส่งครับ ส่งเลยนะฮะท่านผู้ชมครับขอบคุณมากๆนะสำหรับคุณอะไรเนี่ย JRN เนี่ยนะฮะผมชอบคอมเมนต์นี่ดีเงินร้อน ท่านผู้ชมครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคนไทยในประเทศไทยเนี่ยเงินเย็นหรือเงินร้อนกันแน่ส่งครับถ้าใครคิดว่าเงินเย็นความหมายคืออะไรโอ้โหมีเหลือมีล้นเหลือเลยทำอะไรก็ได้อันนี้เงินเย็นแต่ถ้าเงินร้อนคืออะไรไม่ได้ต้องจ่ายต้องซื้อนะครับหรือว่ากำลังร้อนเงินส่งเข้ามานะครับ เงินประเทศไทยตอนนี้นะฮะภาพรวมคนไทยทั่วไปตอนนี้เงินเย็นหรือเงินร้อนส่งมาถ้าใครคิดว่าเงินเย็นก็พิมพ์เงินเย็นถ้าใครคิดว่าเงินร้อนก็พิมพ์เงินร้อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ต้องถ้าหากครับในเมื่อกรุงเทพมี 49 คนที่เป็นเศรษฐีระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐรวมเบ็ดเสร็จคูณกันเข้าไป 37 เท่ากับว่าตอนนี้ในกรุงเทพมหานครมีมหาเศรษฐีที่มีความมั่งคั่งรวมกันทั้งหมด 1.81 ล้านล้านบาท คิดเป็นมากกว่า1 ใน 3 ของงบประมาณรัฐบาล แน่นอน ถ้าหากว่าจะดูมูลค่าของเศรษฐกิจทั้งประเทศซึ่งอยู่ในอันดับที่ 23 ของโลกในแง่ GDP และถ้าจะดูขนาดของเศรษฐกิจประเทศไทยซึ่งใหญ่เป็นอันดับ 2 ของอาเซียนเป็นรองแค่อินโดนีเซียนะฮะ ในขณะเดียวกันปรากฏว่าสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือภาวะหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยนะครับเราจะเทียบให้เห็นกันนะฮะปรากฏว่าสถาบันการเงินระหว่างประเทศที่เรียกว่า IIF ซึ่งสังกัดธนาคารโลกเนี่ยเขาก็เก็บตัวเลขของหนี้ ทั้งหนี้รวมของทุกประเทศและหนี้รวมจะประกอบไปด้วยหนี้สาธารณะคือหนี้รัฐบาลหนี้ภาคเอกชนหนี้ครัวเรือนของประชาชน3ก้อนรวมกันเป็นหนี้รวมๆทั้งหมดของแต่ละประเทศปรากฏว่าอะไรทราบไหมฮะ IIF บอกงี้ครับว่า ประเทศไทยนะครับมีหนี้ทุกประเภทต่อมูลค่าเศรษฐกิจเข้าใจไหมประเทศไทยเนี่ยมีหนี้ทุกประเภทก็คือหนี้รวมกันผมที่ผมพูดมาทั้ง3ก้อนเนี่ยนะครับในไตรมาสที่4ปีที่แล้วเนี่ย 265% ของ GDP เยอะไหมครับ เยอะไหมฮะ มูลค่าธุรกิจสมมตินะมูลค่าธุรกิจท่านผู้ชมมีเท่ากับ x บาทแต่มีหนี้ไป 250% เยอะหรือเปล่าไม่ทราบนะครับแต่คำตอบคือสูงที่สุดในอาเซียนครับ ประเทศไทยมีหนี้ในภาพรวมทั้งหมดซึ่งมีทั้ง3ก้อนก็คือหนี้สาธารณะคือหนี้รัฐบาลหนี้ของรัฐวิสาหกิจและหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะรวมกันเนี่ยเรามีหนี้สูงสุดในอาเซียน11ประเทศเรามาเบอร์1นะครับประกอบไปด้วยหนี้ครัวเรือนเนี่ยละ 91.6% หนี้บริษัทเอกชนที่ไม่ใช่สถาบันการเงินดิ 86% แล้วก็หนี้รัฐบาลอีก 54.2% วงเล็บไม่รวมหนี้รัฐวิสาหกิจแต่ถ้ารวมท่านผู้ชมก็คิดว่าเกิน 60% แน่นอนถูกไหมฮะ และหนี้ภาคการเงินอีก 32.8% ดังนั้นแล้วนี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็เลยทำให้เรารู้เลยนะครับว่านอกเหนือจากหนี้ภาพรวมประเทศไทยเนี่ยนะจะเป็นที่หนึ่งในอาเซียนแล้วเฉพาะหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยมากเป็นอันดับ7ของโลกที่ 91% ของ GDP ประเทศและมีมากที่สุดในกลุ่มประเทศ11ประเทศอาเซียน ดังนั้นกลับมาตรงนี้ครับมันถึงได้เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าตกลงประเทศไทยนี่นะฮะโดยเฉพาะคนไทยขณะนี้เงินเย็นหรือเงินร้อนส่งเลยครับถ้าใครคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเงินเย็นก็พิมพ์เงินเย็นถ้าใครคิดว่าเงินร้อนก็พิมพ์เงินร้อนแล้วส่งมานะครับด้วยเหตุนี้เองก็เลยทำให้ทุกคนมองว่าไอ้คำว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะครับซึ่งเรามักจะได้ยินกันมาตั้งแต่9ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะหรือเราเรียกว่า discrepancy ทางด้านของ wealth หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆเป็นปัญหาที่สั่งสมกันมานานครับและด้วยจังหวะของโควิด -19 หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะถ้าว่างๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องพวกนี้ มันทำให้เศรษฐกิจในประเทศเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาเป็นช่วงของ K shape ทั้งนั้นหรือเป็นเศรษฐกิจภาวะตัวอักษร K นะครับส่วนจะเป็นยังไงไปวาดตัว K ดูแล้วจะรู้ครับว่านั่นคือการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศเกิดใหม่และอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนามันจะออกขาถ่างกันอย่างนี้กันทั้งหมดเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้เองครับจึงทำให้เรามองเห็นนะครับว่าความเหลื่อมล้ำเราเรียกอะไรฮะการกระจายรายได้อย่างไม่เหมาะสมเหมาะเจาะแต่ละกลุ่มประเภท segment ของแต่ละจำนวนประชากรแต่ละเพศแต่ละวัยมันจึงเกิดขึ้นซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างรวมๆของแต่ละประเทศแต่จะหนักจะสาหัสจะเบาบางหรือว่าจะเพิ่งเริ่มหรือสามารถแก้ให้กลับไปไม่เกิดความเหลื่อมล้ำได้อันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราเจอปัญหาอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นตรงนี้ก็คือว่า มหาเศรษฐี 49 คนมีเงินตั้ง 1.81 ล้านล้านบาท ในขณะหนี้โดยรวมของทั้งประเทศไทยทั้งหมดซึ่งมีประชากรทั้งหมดณขณะนี้เกิน 71 ล้านคน เรามีหนี้ครัวเรือน เรามีหนี้สถาบันการเงิน เรามีหนี้สาธารณะของรัฐบาล เรามีหนี้ของรัฐวิสาหกิจ เรามีหนี้ทั้งหมดรวมกันแล้วเนี่ยโอ้โหเราอยู่อันดับต้นๆของโลกเช่นกันนะครับเพราะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes นะครับแล้วก็ตามกันไปต่อนะครับกดกระดิ่งกดหัวใจกด subscribe และแชร์ YouTube BTimes นะฮะและยังมี TikTok กันต่อนะครับเรื่องก็คือว่ากดหัวใจกด Follow กดติดตาม TikTok ของ BTimes ด้วยนะครับดูกันนะฮะ